เสียงหัวใจบ่
อืมเสียงหัวใจ
อืม
ปกติดีจังเลย
อ่าสบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงนะแพงเนาะมาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงมื้อนี้กะ สาวแพงกำลังสิไป โรงหมอนะพี่น้องเนาะหรือโรงพยาบาลนะพี่น้องเนาะว่าจะไป กวดเบิ่งท้องแล้วก็สิไปฝากท้องเลยตั้งแต่ ยังบ่ได้ฝากท้องจักเทื่อนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้สาวแพงก็สิไปว่าสิไปกับบ่าวยาวหลายมื้อแล้วเนาะก็ คือว่าแล้วเพิ่นติดภารกิจเนาะพี่น้องเนาะคือ คือมื้อนี้ว่าสิไปวันนี้ เพิ่นก็พาไปเหนือ แล้วก็มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะสาวแพงก็เลยตัดสินใจ ไปคนเดียวพี่น้องบ่บ่ท่าเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ก็ ท้องสาวแพงก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเราก็สิไป ติดให้หมอเพิ่นติดตามซักยาหรือว่า อันให้เพิ่นกวดเบิ่งติดตามครรภ์นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าท้องสาวแพงก็ เริ่มใหญ่พอสมควรเนาะพี่น้องเนาะอะ นี่สาวแพงก็ มอเตอร์ไซค์ไปเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปคนเดียวมื้อนี้ เพราะว่าน้องสาวแพงก็ต้องเผาห่านพ่อสาวแพงก็ เพิ่นไปส่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็แม่สาวแพงเพิ่นก็ ไปเฮ็ดเวียกของเพิ่นนั่นแหละพี่น้องต่างคนก็ต่างมีเวียกเนาะสาวแพงก็เลย ขี่มอเตอร์ไซค์ไปคนเดียวพี่น้องเพราะว่า ก็พอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ท้องสาวแพงก็ บ่ถึงขนาดใหญ่แฮงจนไปบ่ได้นะพี่น้องเนาะสาวแพงก็สิไปคนเดียวพี่น้อง โรงหมอก็บ่ไกลบ่ไกลนะพี่น้องเนาะ อ่ะไปติดตามกันเลยไปเจอกันอยู่โรงหมอนะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องมาฮอดมาถึงแล้วเนาะ โรงพยาบาลโรงหมอ อ่ะสิเป็นอะไรเราต้องไปถามไปก่อนนะ ตัวนี้ อ่ะไปตึกพี่น้องพี่น้องเนาะ ตึกแม่และเด็กจังพี่น้อง
จักปีเดี๋ยวก็เดือนนี้
ฮะ
จักปี
สามสิบสอง
เฮ็ดเวียกหยัง น้ำหนักก่อนถือผ้าจากโลก่อน
ก่อนถือพาสี่สิบห้า ตอนนี้บ่ได้ติดนะ
อืมที่ทำหนัก
ปุ๋ยสิคลอดแล้วป่ะ
ไทย
ปุ๋ยให้หนังอยู่
น้องหนาเพิ่น
เพิ่นก็ ให้นอนถ่าอยู่ที่เตียงแม่เนาะจักเพิ่นสิเฮ็ดหยังต่อพี่น้องเพิ่นก็ สอบ เพิ่นก็สอบประวัติ ว่า คันเท่าใดออกมื้อใดเด้อพี่น้องเนาะเพิ่นก็สอบประวัติ แต่เพิ่นว่าจักสิ กวดหยังต่อเฮาก็รอท่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เก้าเซน
บ่หัวอยู่หลุมเลย
อ้าวมันสิเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเล็กน้อยเนี่ยมัน
เออ
มันแล้วมันก็เออ
แล้วก็กลับขึ้นมาเทิงอีกบ่
ผู้เล่นเท่าเขาเกิดพุ่นแหละ
อืม
พอมันยังน้อยเด้
เสียงหัวใจบ่
อืมเสียงหัวใจ
อืม
ปกติดีทั้งแต่จะได้ผู้ชายเลย ส่วนอะไรเนี่ยเป็นผู้ชาย เดือนหนึ่งจักเดือนกับเขาว่า
อะไรก็
เดือนจักเดือนเขาบอกไปคลินิกนะ
ตอนนั้นสี่เดือนครับไปกดเดือนก่อนประมาณหาได้เดือนนี่ก็
อืมหาเดือนไป จริงดีบ่
เออกะตีได้ดิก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  คือมันหยิกหยิกหยิกแต่ว่าบ่ถีบหั้นนะ
กรุ๊ปเลือดหูบ่
กรุ๊ป บี พอไปเวียกก็เลยมาคนเดียว ถ่าเลยถ่าถ่าเลยถ่าชุบเลยผ่านที่เถื่อแล้ว
เอาเราไปเวียนใช่
ขึ้นเซโปน อ่ะพี่น้องเพิ่นให้ไปยืน ท้องเบอร์หนึ่งเนาะแล้วเราก็สิได้ กวดเลือดพี่น้องเพราะว่าสะเพงไปเอโก้เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้กวดเลือดเราก็สิกวดเลือดก่อนนะพี่น้องเนาะ
ยังคือว่านี่ ฮะ บอกแพ้มันเห็นบอก อ้าวมาถามอีกแล้วอีกแล้ว
ตอนนี้ก็รอถามพี่น้องเนาะรอถามเพิ่น กวดเลือดผลเลือดก่อนพี่น้องเราก็จะไปตึก ตัวเก่าตึกแม่ละดิกนะพี่น้องเนาะ พี่น้องได้มาแล้วเนาะใบกวดเลือด เพิ่นให้ไปตึกเก่าพี่น้อง อยากไปตึกเก่าก่อนพี่น้องเนาะ
เข้ามาแล้วเด้อ กินมื้อละเม็ดหลังอาหารก่อนนอนทุกมื้อ
ล้างมละเม็ดล้างอาหาร
อืม นี่เสียค่าปุ่นเด้อสิบพันกีบ
ด้วย
มามา
อ่ะพ่อพี่น้อง สะเพงก็ เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ อืม ให้ปึ้มมาหัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ให้ยามาสองแผงพี่น้อง ยาอันปวดแข้งปวดขาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ เพิ่นก็ นัดอีกเดือนหน้าพี่น้อง ถ้ามีผิดปกติหรือว่ามีความ ต่างหยังในกระต้นกระโตหรือว่าแบบใดเพิ่นก็ ให้มาหาหมอตลอดนะพี่น้องเนาะให้ติดตามอาการ แบบว่า ท้องปั้นบ่เจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บท้องแบบว่าลูกบ่ติงอีสังต่างๆนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิให้ มาหา มาโรงหมอนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เพิ่นก็ มาให้ปึ้มฝากครรภ์หัวหนึ่งพี่น้อง แล้วก็เฮาก็กวดเลือดกวดหยังกวดผิดปกตินะพี่น้องเนาะ อ่ะสะแพงก็สิได้ กลับแล้วนะพี่น้องเนาะบัดนี้ มาซื้อน้ำปั่นละมุดมื้อนี้ ยังบ่ได้กินข้าวพี่น้องเนาะเพราะว่าการที่เราไปกวดก็ต้อง เพิ่งกินข้าวพี่น้อง ก็เลยมา กวดแล้วเรามาซื้อน้ำปั่นพี่น้องน้ำปั่นหมากไม้เพิ่นว่าเลือดสะแพงหันจากจางพี่น้องให้กินหมากไม้ให้กินข้าว บ่ให้คลำบ่ให้อดนะพี่น้องเนาะให้กินข้าวหลายๆ อยากหยังละให้กิน บ่ให้อดพี่น้องก็เลยมาซื้อน้ำปั่นหมากไม้ น้ำมันเพิ่นก็มีหลายนะพี่น้องเนาะ มีเกือบทุก ทุกน้ำเลยพี่น้อง โกโก้เผือกชาเขียวชาไทย มีเบิดนะพี่น้องเนาะอยู่นี่เนาะ ครบเครื่อง พี่น้องโอวัลติน ตามเมนูเลย หลายพี่น้อง บ่แม่นจักซาวสามสิบ อย่างผู้บ่จักเพิ่นเฮ็ด ได้มาแล้วพี่น้อง เจาะใหญ่แบบนี้นะพี่น้องเนาะ อันนี้น้ำปั่นละมุดเนาะพี่น้องเนาะเต็ม เพิ่นให้มาเจาะใหญ่เลย เราก็สิได้กลับเพื่อนไปหากินข้าวกินน้ำนะพี่น้องเนาะ ฮอดเพื่อนเลยเนาะพี่น้องเนาะสะเพงก็ได้ ปิ้งปลามาปิ้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็น้ำปั่นเราก็สิได้กินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวกับปิ้งปลาพี่น้องข้าวเช้า ปลาปลา ตำบักถั่วบ่ อ่ะมาพ่อพี่น้องมาแต่ห้องหมอแล้วก็ กินข้าวมาลั่นกินข้าวลูก
แล้วเอออาจารย์ลงมานอนเดี๋ยวอะไรเนี่ย
ถูหญ้าก่อน
ทุทุ
ถูเออเป็นถูถูงามๆถู ถูในไรถูหญ้าถูหญ้า เป็นถูหญ้า
มานอนมาลูกมา
ไปไปนั่ง ที่ที่นอนเลย
เออนอนนั่นแหละ เออหามานอนสิลูก
มามาพี่น้องกินข้าว
มาลุงเอาหมอนมาแต่มาลุงมาลุงมานอน
ยาวโทรมาพี่น้องกิน ร้านมาพี่ลูก โทรมาพี่น้อง
จ้างก็เลยจะได้ตังค์
เอออยากจาง พ่อพ่อไปแหลกบ่
กูตั้งใจน้อยนะกูกินเค็มเลยเอาบ่
บ่บ่บ่ ปลากับมันถั่ว ยังไม่ได้อยากนอนนะ
นอนเลยแล้วสิบเอ็ดโมงมันเสาร์แล้ว เมื่อยไม่ได้เห็นยังไม่ได้
บายบาย บายบาย บายบาย
ดื้อเดี๋ยวที่บริยูเนี่ย
มันจะก่อยแม่มัน ตีกี่ละติ เห็นไหม มันไม่เลย อืม ฮอนได้ฮอนว่ะ อากาศสำเดือนหาเดือนหกอันนี้ไง ปลานี่มันอยากกลางหลาย ดึงไปผักท้องเขาก็ซักยาให้บ่ เขาซักยาให้บ่ ไปผักท้องฮะ เขาซักโรงเรียนแล้วก็แล้วแม่นบ่
เองก็
เขาซักโรงเรียนแล้วก็แล้วเด้อ
ซักยาอย่าง
เอามันแบบกันบาดทะยักเอียงเด้ลูกมาดอกมะแดงเนาะเขาซักโรงเรียนแล้วก็แล้วเนาะ
เออเขาถามเขาซักกับเพิ่นว่านั่นแหละกูเขาถามกูก่อนที่ซักเป็นเด็กกูบ่จืดเนาะ
อืม ก็หกเบิดอะไรของมัน มันบอกไปซักยาเขาก็เลยไปซักเนาะ ตะกี้มันมี
เออมีปึ้มให้เขาก็นัดไปซักจนแล้วเบิดครบเบิด
เอาบริษัทได้ไปเนี่ย
ฮะ
บริษัทอือ
ยังบ่ได้ซัก
เอาเขาซักอยู่เฮียนได้ตะกี้
โอ้ยว่าถึงว่าเกิดใหม่เดี๋ยวนี้
อันนี้ว่าว่าเขาไปผักคัน มาทำมาซักยาขบผลสำบัดทายักหันเดียว
เออซักกันบักแดงบักดาตะกี้
อืมเล็กน้อยหันว่าแล้วเกิดมาเขาก็ ซักตลอด ทำพยา แก่ตอนเขาที่พา ยานเขาออกมามันเป็นแบบบาดทะยักแบบ แผลติดเลือดนะ พอตอนเขาโรงเรียนไปลงมาซักอยู่โรงเรียนเขา ครับ ปลาตำบักถั่ว ส่งยีนเบิดละติ
นะ
เขาแดงเขาว่าสิมาซื้ออยู่
ฮะ
เขาแดงเขาว่าเขาสิมาซื้ออยู่ส่งยีน
ได้ไง
แดงนี่แหละแดงหลุม แดงแพท
ไม่ใช่หรอ
แดง แดงสแมว
เออ
ซื้อหยัง
ส่ง ส่งยีนเด้กะงาม
เอาสองตัว
เอาสองตัวบะ แดดแห้งแล้วเนี่ย อยากเงา คือว่ายามหนาวเนี่ย
บ่ได้หนาวเลยปีนี้
อืม หนาวเลย เขาว่าโลกร้อน แบบนี้ กลางได้หลายแบบป่า เพิ่นหายามากินนะพี่น้องเนาะ สามแผง หลังอาหารพี่น้อง เพราะว่า สะแพงนอนบ่อยากหลับนะพี่น้องบอกเพิ่นว่า นอนบ่หลับย้อนหยังย้อนว่าสะแพงเจ็บปีแข้งพี่น้อง อยากกินยาหลังอาหาร มีแข้งก็อยากเริ่มปั้นแล้วพี่น้องนอนนอนกลางคืนแล้วก็ นอนยาก นอนยากยากพี่น้องเอ้ย นอนจนบ่ได้ลุกมาคั่นเมื่อคืนนี่ก็เป็นหลายคืนแล้วเดะ เป็นห้าหกคืนเลย ขนาดสะแพงบ่ตุ้ยแห้งเลยเนาะพี่น้องเนาะ กับบ่ตุ้ยขึ้น สิบโลพี่น้อง สะแพงเอาขึ้นสิบโลพี่น้องแต่ก่อนสิพาก็สี่สิบห้าหรือสี่สิบหกวันนี้แบบเอาขึ้นห้าสิบเจ็ดพี่น้อง ขนาดยังบ่ กระเทือบ่ตุ้ยเลยเนาะพี่น้องสำนี้เนาะ ก็ยังมีแข้งก็ยังปั้นพี่น้องก็ยังสิตุ้ยกว่านี้ แต่ว่าหมอเพิ่นยังว่าว่าสะแพงเลือดจางพี่น้อง จะให้กินหมากไม้บำรุงแล้วก็ กินข้าวหลายๆ บ่ให้คลำพี่น้องแต่ว่า ขนาดสะแพงก็คือสะแพงกินหลายแล้วเด้พี่น้องเอ้ย คือว่า ถ้าตุ้ยกว่านี้นี่มันมีแข้ง ปวดเบิดเลยกระตนกระโตพี่น้องเอ้ย ตุ้ยก็ดีพี่น้องแต่ว่า ซื้อผ้านะพี่น้องเนาะตุ้ยหลายมันแบบ แข้งขามันครึงพี่น้อง ก็เลยแบบปวด ปวดบีแข้ง คืนนี้ก็ ลุกมาบีบพี่น้องเอ้ยนั่งหลับเลยคืนนี้ก็ปกติบ่ยาวอยู่เพิ่นก็สิบีบให้นะพี่น้องเนาะบีบก็ บีบก็บ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ยแบบเวลาเราเซาบีบมันก็ปวดขึ้นอีกพี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งเพิ่นเอายาให้กินเนาะ เพิ่นเอายาตัวนี้ให้กินเพิ่นว่าตัวนี้แหละดีเพิ่นว่า ที่อั่นปวดแข้งปวดขาแบบว่า สะแพงก็เว้าไปว่า นอนบ่หลับ แล้วก็ ปวดวิแข้งมันปวดวิแข้งพี่น้องเนาะวิแข้งปั่นทรมานเลยเด้พี่น้องเอ้ยจนอยากไห้พู้นเลยพี่น้องมานอนแบบ อืม มันก็บ่มีหยังหลายพี่น้องไปฝากท้องนะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็นัดสาวแพงไปอีกพี่น้องไปอั่น ไปฝากไปไปติดตามครรภ์นั่นแหละพี่น้องเนาะไปติดตามครรภ์ เดือนหน้านะพี่น้องเนาะเพิ่นเขาก็สิได้ไปอีกพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ให้ยามากินแต่เรื่องยาที่เราซักแบบว่า อันเพิ่นให้ซักนั่นคือเราสิซักครบแล้วซักแต่ตอนสมัยเรียน เพราะว่าเพิ่นตอนสมัยเรียนเพิ่นก็มีมาให้ซักตลอดนะพี่น้องเนาะ มีโครงการซักตลอดสาวแพงก็เพิ่นให้ไปซัก สาวแพงก็ซัก ทุกเข็ม ก็เลยบ่ได้ซักตอนนี้ฟังเบิ่งเดือนหน้าว่าเพิ่นสิให้เป็นแนวใดนะพี่น้องเนาะ อันนี้ลูกเพิ่นเพิ่นเพิ่น เพิ่นคุมท้องเบิ่งเพิ่นคุมท้องสาวแพงเบิ่งนะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า หัวอยู่ลุ่ม หัวหมุนอยู่ลุ่มแบบคือสิหมุนไปหมุนมานะพี่น้องเนาะสาวแพงว่าเอาหัวสิ หัวสิลุกกลับหัวเลยนะพี่น้องเนาะ ฟังติดตามเบิ่ง เดือนหน้าอีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องสาวแพงก็ ไปฝากท้องนะพี่น้องเนาะติดตามอาการครรภ์นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบมุกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาให้กำลังใจสาวแพงตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะถ้าสาวแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดพี่น้องว่าบ่ถูกบ่ต้องพี่น้องเนาะบ่จบบ่งาม หรือว่าอาจสิบ่ถูกใจไผนะพี่น้องเนาะก็สาวแพงก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆนะพี่น้องเนาะ สาวแพงก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมีแต่คำอวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนะพี่น้องเนาะเดินทางตลอดปลอดภัยสำหรับคลิปนี้สาวแพงก็ ขอกลับสบายดี